สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยวิเคราะห์นะครับถึงสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียนะครับกับทางตะวันตกที่นำโดยสหรัฐนะครับ มันมีโอกาสไหมนะที่ไปสู่สงครามนิวเคลียร์นะครับ คือรัสเซียนะครับเตรียมพร้อมคลังแสงนิวเคลียร์นะเผื่อถูกรุมในสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่อย่างไรนะครับ ทำไมรัสเซียนะครับขู่การใช้อาวุธนิวเคลียร์ต่อบรรดาตะวันตกที่นำโดยสหรัฐบ่อย บางคนเนี่ยคิดว่ามันอาจเป็นแค่การขู่นะแต่ไม่ทำหรอกนะครับ แล้วไม่ใช้หรอก ก็คือพูดง่ายขู่อย่างเดียว นะ เราลองจินตนาการนะครับว่าถ้าเราถูกรุมทำร้ายนะ30 ต่อ 1 เราจะป้องกันตนเองอย่างไรนะเพื่อไม่ให้เราถูกทำร้ายเลย คือการใช้อาวุธขู่หรือเปล่า หรือว่าถ้าหากศัตรูเข้ามารุมทำร้ายแบบประชิดตัวเราแล้วนะครับ ถ้าหากเรามีอาวุธอยู่ในมือเราจะป้องกันตัวเองหรือเปล่า หรือถ้าหากอาวุธที่ใช้ป้องกันตัวเองมันเบาไป เช่นจากเดิมนะครับใช้อาวุธมีดดาบนะแล้วยังเอาไม่อยู่ แต่ยังมีอาวุธปืนอยู่ในมือล่ะ เราจะใช้มันไหมนะเพื่อป้องกันตัว นะการมีชีวิตอยู่รอดของเรา แม้ว่าศัตรูเรานะครับก็อาจมีอาวุธปืนเหมือนกัน ที่ยกตัวอย่างมานะครับเพื่อให้เราลองนึกคิดจินตนาการตามสถานการณ์ต่างๆเท่านั้นนะครับ แล้วถ้าหากเป็นระดับประเทศล่ะจะแตกต่างกันไหมนะอย่างรัสเซียหากเกิดนะขัดแย้งตรงกับศัตรูคู่ปฏิปักษ์นะอย่างกลุ่มเนโต้กลุ่มตะวันตกที่นำโดยสหรัฐที่มีอาวุธร้ายแรง อาวุธนิวเคลียร์เนี่ยก็เหมือนกัน แล้วมันจะลุกลามบานปลายกลายเป็นสงครามตรงสงครามใหญ่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเมื่อถูกรุมนะ30 ต่อ 1 จะเป็นอย่างไร การเตรียมคลังแสงอาวุธนิวเคลียร์นะให้พร้อมของรัสเซียด้วยการสร้างความทันสมัยด้วยอาวุธนะครับที่ไร้เทียมทานของปูติน อย่างคินซาน เซอร์คอน อเวนการ์ด ซามัตและล่าสุดนะครับบูลาวาขีปนาวุธนะข้ามทวีปที่ยิงจากเรือดำน้ำได้ไกลหลายพันกิโลเมตรนั้นเนี่ย ก็เพื่อเตรียมความพร้อมของบรรดาอาวุธขีดความสามารถนิวเคลียร์ต่างๆเผื่อถูกรุมนะครับจากเหล่าตะวันตกนะครับที่นำโดยสหรัฐ เงื่อนไขจึงอยู่ที่ว่า 1 จะเกิดความขัดแย้งตรงรัสเซียเนโตหรือไม่ 2 จะเกิดสงครามใหญ่สงครามตรงรัสเซียเนโตหรือไม่ 3 นะจะเข้ารุม 30 ต่อ 1 หรือไม่ 4 นะครับ รัสเซียจะเพลี่ยงพล้ำหรือไม่ และ 5 นะครับรัสเซีย จะกล้าใช้นิวเคลียร์ในยามที่เพลี่ยงพล้ำในการป้องกันตนเองหรือไม่นะครับ ทั้งหมดนะครับจึงถูกกำหนด นะครับด้วยสถานการณ์ต่างๆข้างต้นเงื่อนไขข้างต้นมานั่นเองนะครับ นะและ1การตัดสินใจสุดท้ายของผู้มีอำนาจนะครับ มันสิ่งที่เป็นข่าวออกมานะที่รัสเซียนะพยายามจะส่งข้อความเตือนนะไปยังศัตรูคู่ปฏิปักษ์นะทางตะวันตกเนี่ย ก็คือรัสเซียนะครับเตรียมความพร้อมนะครับคลังนิวเคลียร์นะครับอย่างเต็มที่เต็มพิกัดนะครับหากสงครามโลกครั้งที่3ระเบิดขึ้นเนี่ยก็พร้อมนะครับนะในการปกป้องตนเองนั่นเองนะครับ ถ้าหากรัสเซียนะครับถูกลุมนะในสงครามโลกครั้งที่3นะครับ โดยเฉพาะล่าสุดนะครับที่ผมมองเห็นนะครับรัสเซียมีการประจำการบูลาวานะครับขีปนาวุธนะข้ามทวีปที่ยิงจากเรือดำน้ำได้ไกลถึงประมาณ 8,000 กว่ากิโลเมตรเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจน ว่ารัสเซียนะครับเตรียมความพร้อมคลังนิวเคลียร์นะเสริมอย่างเต็มที่นะครับโดยเฉพาะนะบูลาวาเนี่ย มันสามารถยิงหัวรบนิวเคลียร์แล้วแตกออกเป็นลูกย่อยนะซึ่งสามารถที่จะเป็นอิสระต่อกันในการทำลายเป้าหมายนั่นเอง นะซึ่งยิงได้จากเรือดำน้ำนะครับซึ่ง ในขณะนี้นะรัสเซียมีอยู่7ลำนะครับที่สามารถเคลื่อนที่ไปได้ในจุดต่างๆนะทั่วโลกนะครับ แล้วก็ในเรือดำน้ำแต่ละลำเนี่ยสามารถบรรทุกนะบูลาวาได้16ลูกนะครับเอา7คูณ16ก็112ลูก ก็แปลว่านิวเคลียร์112ลูกเนี่ยพร้อมปฏิบัติการนะเคลื่อนไปกับเรือดำน้ำนะครับยามรัสเซียถูกลุม ก็จะมีสิทธิ์ใช้เหมือนกัน ก็ต้องดูนะครับว่ากล้าใช้หรือไม่ นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ